เทียบกันแล้วนะระหว่างปราจีนกับที่นี่อะไรหากินง่ายกว่าในความรู้สึกของหนู
ความรู้สึกของหนูที่นี่หากินง่ายกว่าค่ะ
คือมันมีตลาดกว่า
ใช่
เออแต่ก็เห็นมีหลายเจ้าเหมือนกันนะก็แล้วแต่ว่า
ใช่ค่ะเยอะเยอะ
ลูกค้าใครลูกค้ามัน
เยอะ มีคนนิยมเขาซื้อเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
พื้นที่ของน้องเนี่ยที่วางของแล้วก็ทำงานนี้ประมาณเท่าไหร่หนึ่งไร่สองไร่ได้ไหมนี่
ก็ประมาณสามงานกว่าค่ะ
สามงานกว่าๆแพงไหมเช่าแพงไหม
เอ่อเช่าไม่แพงที่เดือนหนึ่งสี่พันห้าร้อยบาทค่ะ
สี่พันห้าร้อยมีค่าใช้จ่ายอื่นๆก็เช่นน้ำไฟก็อีกสักพันกว่าบาทมั้ง
ใช่ค่ะ ใช่
เออประมาณนี้แสดงว่าค่าใช้จ่ายคือขายไม่ได้เลยยังไงก็ต้องจ่ายประมาณห้าหกพัน
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้นะทีนี้ค่าใช้จ่ายอื่นมันก็จะมีค่าวัสดุค่าอะไรแล้วช่างเนี่ยที่เรามีอยู่ตอนนี้เหลือกี่คนสองคนอันนี้ช่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปส่งของก็มีบ้าง
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้ช่างปราจีนหรือช่างแถวนี้
อันนี้ปลาจีนค่ะ
อ๋อนี่มาจากปราจีนเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหเขาเรียกว่าพกมาเลย <laughs> อ่ะทีนี้วัตถุดิบเราอยากรู้ว่าไม้อย่างเงี้ยเอามาจากไหนเนี่ยอะไรใช้ไม้อะไรอ่ะมาดูหน่อยเออไม้อะไรกันบ้างไม้อย่างนี้น้องเรียกอะไรไม้อะไรที่เรามาใช้เนี่ยอันนี้ไม้ไผ่ผากป่ะ
อันนี้ไม้สี่เมตรค่ะ
ไม้ไม้ไผ่ผากใช่ไหม
ใช่
ฮะใช้ไผ่ผากหรือ
เขาเขาเรียกเป็นไผ่อะไรไม่รู้ดูไม่แน่ใจ
เออไม่เป็นไรสี่เมตร อย่างนี้เราก็ซื้อละแวกนี้ด้วยเอามาจากปราจีน
ซื้อละแวกนี้เลยค่ะ
อ๋อมีคนมาส่งนะอ่ะโทษผมใช้ใช้เท้านะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่เลย
เออสี่เมตรก็มันไม่เหมือนไม้บ้านเราที่เป็นไม้ของเราจะส่วนใหญ่จะเป็นไผ่เลี้ยงเนาะ ทางโน้นนะนะแต่อันนี้จะเป็นไผ่เราว่าจะเป็นไผ่ผากนะ
มัดหนึ่งมัดหนึ่งอ่าร้อยห้าสิบ
สิบ มีกี่
มีสิบลำค่ะ
อ๋อร้อยห้าสิบก็ไม่ถือว่าแพงมากแต่ส่วนใหญ่เขาอันนี้ใช้เยอะไหมหรือว่าใช้ตัวไซส์นี้เยอะที่สุด
ก็อันเนี้ยรองจากไม้ไผ่หกเมตรค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
เพราะไอ ไอเนี้ยเขาจะใช้เป็นลูกไดที่
อ๋อเป็นลูกลูกใดนะ
ใช่ค่ะ
มีมีคนส่งมาจากไหนเนี่ย
อันนี้มาจากสุราษฎร์
เหรอ สุราษฎร์แหล่งใหญ่สุราษฎร์เหรอ
ค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เขาตัดมาส่งค่ะพี่
อ่าเราก็คือเราไม่ต้องไปตัดอะพูดง่ายมันจะมีทีมส่งมาให้เรา
ใช่ค่ะ
อ่าพวกจากนี่ก็ส่วนใหญ่แล้วแวกนี้เหรอ
จากนี้ไปเอาที่เกาะใหญ่ค่ะ
เกาะใหญ่คือที่ไหนเกาะใหญ่
ใช่ ระโนดค่ะพี่แถวระโนด
อ๋อระโนดเกาะใหญ่นะอ่าต่อมาจากไปดูต่อ วัตถุดิบ มีไม้ไซส์นี้แล้วก็ไปดูไซส์อื่นไปดูนู่น อ้าวแอนอันนี้ไม้ ที่ส่วนประกอบ
มาจังหวะไม้หมดพอดี
ตอนนี้มันอันนี้ไม้อะไรไอแอนแอนนี้เราเรียกไม้อะไร
อันนี้เขาเรียกไม้ไผ่ผากหรือว่าไม้ไผ่มันค่ะพี่
ไผ่มันไผ่ผากนะ
ค่ะ
อันนี้เราความยาวที่เราซื้อส่วนใหญ่ความยาวเท่าไหร่
หกเมตรค่ะ
ไอตัวนี้ไม้หกเมตร
ค่ะ
อ่าเขาไม่ได้เป็นมัดใช่ไหมอันนี้ขายเป็นลำ
ไม่ได้เป็นมัดค่ะมาเป็นลำ
ลำหนึ่งส่งกับที่นี่สามสิบถึงไหมหรือเท่าไหร่
อ่าลำหนึ่งสี่สิบบาทค่ะพี่
สี่สิบบาทอยู่กับที่นะหกเมตร เป็นไม้ไผ่ผากมันนะ
ค่ะ
อ่าก็หนาหนูมาดูนี่หนูมุมนี้ นะเราก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยว่าถ้าเราจะปลูกแถวนี้มันต้องเล่นแบบนี้เท่านั้น ไปเอาไม้ไผ่เลี้ยงมาไม่ได้มันไม่ไม่ไหว
ไม่ได้
มันไม่ไหวนะอันนี้หกเมตรแล้วก็มีเสาอ่ะเสาใช้ไม้อะไร
เสาเป็นเสาไม้ไผ่ตรงค่ะทางนู้น
นี่เหรอ อย่างนี้ไหมหรือว่าตรงนู้นไปดูนู้นดีกว่า
ใช่ค่ะ ตรงนู้นด้วย
อ้าวอันนี้ใช่ไหมนี่เป็นเสานะ
ใช่ค่ะ
เสานี่เอามาจากแถวไหน
อ่าอันนี้มาส่งจากสุราษฎร์ค่ะ
สุราษฎร์เหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือแสดงว่าเราซื้อจากคนที่ส่วนใหญ่สุราษฎร์หรือไม่ไม่แน่แล้วแต่ว่าของขาด
แล้วแต่บางที
อ่าอย่างนี้เขาตัดมาให้แบบนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาตัดยาวเท่าไหร่สี่เมตรเหรอ
อ่าสองเมตรห้าสิบค่ะ
อ๋อเขาตัดสองเมตรห้าสิบส่งเอาเป็นเสาอย่างเดียวเป็นเป็นเสาเพื่อทำกระท่อม
ใช่ค่ะ
อย่างนี้แพงไหมหนึ่งอันหนึ่งห้าร้อยบาทถึงไหม
ไม่ถึงค่ะ
อย่างนี้เท่าไหร่
ถ้าวันนี้ท่อละร้อยค่ะพี่
เท่าละร้อยส่งถึงที่นะ
ค่ะ
อ๋อโอเค
ถ้าว่าไซส์เล็กลงหน่อยก็จะถูกลงหน่อย
อ่าก็แล้วแต่ตามไซส์แต่ส่วนใหญ่ที่เราใช้คือห้านิ้วไหม
ค่ะห้านิ้วขึ้น
ประมาณนะ ห้านิ้วขึ้นพูดง่ายนะอ๋อโอเค
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือวัตถุดิบแล้ว
ค่ะ
นี่แหละที่สนใจอีกเรื่องคือตัวนี้นะมันคืออะไรมาดูหน่อย ไป นี่ นี่ ไอ้นี่เขาเรียกว่าฝาสารใช่ไหมเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
หนูอ่ะไอ้อย่างนี้หนูได้มาจากไหนนี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้ฝาสารค่ะลายลูกแก้ว
อาจจะ อ่าฝาสารลายลูกแก้วความยาวที่เราใช้มาตรฐานที่เราซื้อมานี่เท่าไหร่สองเมตรสามเมตรหรือเท่าไหร่เนี่ย
สองเมตรคูณสามเมตรค่ะ
สองคูณสามเมตรหนึ่งแผ่นนี่อ่าราคาเราเราไปรับเองหรือหรือว่าเขามาส่ง
อ่าเขามาส่งก็มีไปรับเองก็มีค่ะ
ราคาไม่ต่างกันมันก็คือถ้าเกิดไปนะมันก็มีค่าขนส่ง
ใช่
อย่างนี้แพงไหมนี่
แผ่นหนึ่งก็ตกประมาณห้าร้อยค่ะพี่
เนี่ยนะ
ค่ะ
สองคูณสามเมตรเหรอ ลายก็นี้เขาแหล่งแหล่งใหญ่ที่เราได้มาคือแหล่งไหนนี่
ที่สตูลค่ะ
อ๋อสตูล สตูลเนี่ยเราจะไปถ่ายเนี่ย อ่ะทีนี้ก็พวกนี้ก็เอามาจากปราจีนมั้งเนี่ยหรือว่ามาทำที่นี่แหละ
ใช่ทำที่นี่เลยค่ะพี่
นี่นะ
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นแผงตะแคร่ค่ะ
มาทำ เออแผงนะแค่ทำที่นี่หมดเลย คือคือถ้าเกิดไปดึงไม้มามันก็ไม่ไหวนะพูดง่ายค่าใช้จ่ายเราเล่นที่นี่หมดเลยอ่านี่นี่คุณดูนี่นี่กำลังขึ้นแล้วขึ้นโครงแล้ว
ใช่
อ่าที่นี่ช่างนี่เราคิดค่าแรงช่างเป็นวันหรือเป็นเหมาต่อต่อต่อหลัง
ต่อหลังค่ะ
ต่อหลังดีกว่าเนาะ อ๋อแต่ว่าอาจจะ ก็พักที่นี่มั้ง
ลูกน้องนั้นพักพัก
ข้างหลังนี่
ที่นี่ค่ะ ค่ะแต่ว่าหนู
อาจจะสรุป แต่เขาหนูน่ะหนูหนูพักที่นี่มักที่ไหน
ไม่หนูพักที่บ้านหนูซื้อบ้านที่นี่แล้วค่ะ
เหรอ
ค่ะ
สิบหกสิบเจ็ดปีสร้างซื้อซื้อไงหมายความว่าซื้อเป็นบ้านเช่าหรือว่าซื้อเป็นหลังๆเลยเป็นไร่เลย
ก็เป็นหลังเนี่ยค่ะ เป็นบ้านจัดสรรใช่
เป็นบ้านจัดสรรอ๋อเป็นบ้านจัดสรรอ๋อมาซื้อที่นี่เลย
ค่ะ
และลูกเต้านี้ก็อยู่ที่นี่หมด
อยู่ที่นี่หมดค่ะ เรียนที่นี่หมด
ไม่ไม่ไม่ได้กลับไปอยู่โน่นแน่นอนแล้วบ้านทะเบียนบ้านอะไรก็อยู่ที่นี่เลย
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้กลายเป็นว่าเป็นคนที่นี่ไปเลย อ่าเทียบกับคนหรือมีญาติญาติยังอยู่ที่โน่นมีไหม
มีค่ะ
เทียบกันแล้วนะระหว่างปราจีนกับที่นี่อะไรหากินง่ายกว่าในความรู้สึกของหนู
ความรู้สึกของหนูที่นี่หากินง่ายกว่าค่ะ
คือมันมีตลาดกว่า
ใช่
เออแต่ก็เห็นมีหลายเจ้าเหมือนกันนะก็แล้วแต่ว่า
ใช่ค่ะเยอะเยอะ
ลูกค้าใครลูกค้ามัน
เยอะ มีคนนิยมเขาซื้อเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
นะเออนี่ถ้าเกิดนี่ถ้าเกิดไอ้หนูแอนสมมติสมมติสมมตินะถ้าจะซื้ออย่างเงี้ยทำเลเนี้ยหนูรู้ไหมเคยคุยไหมแพงไหมเนี่ย ติดถนนอย่างเงี้ย
อ๋อ ถ้าแบบ
สามล้านถึงอยู่
ถ้าแบบนี้น่าจะเลยห้าล้านพี่
โอ้โหไม่ไหวนะ
แพงแพงที่ภาคใต้
ถ้าเราถ้าเราจะซื้อ เออถ้าเราจะซื้อเป็นเรื่องเป็นราวก็ไม่ไหว
ใช่ค่ะ
แต่ว่านี่ไร่หนึ่งก็ได้แล้วถ้าเกิดว่ามี เออก็แต่ก็แพงหน่อย
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคอันนี้อ่าลองบอกเบอร์อีกทีนะครับเผื่อบางทีเมื่อกี้คนฟังไม่ทันเป็นท้ายคลิปแล้วอ่าบอกเบอร์อีกทีหนึ่ง
ค่ะ เบอร์โทรทางร้านนะคะ มีสองเบอร์ค่ะ เบอร์แรกนะคะ เป็นเบอร์หนูเองที่ไว้คอยรับงานค่ะ
อ่า
ศูนย์ แปด หก สอง แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า สอง ค่ะ เบอร์ที่สอง เบอร์ช่างต้อมที่ไว้ส่งของนะคะ ศูนย์ เก้า สาม หก สอง เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ค่ะ
ก็ขอขอบคุณน้องอ่าร้านอะไรอีกทีนี้บอกที่ร้านอีกทีนี้ฟังแล้วจำไม่ได้
ร้านช่างต้อมเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ค่ะ
ร้านช่างต้อมเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่นะใครสนใจก็ติดต่อจำเบอร์ได้เลยนะครับขอบพระคุณนะครับ
ดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ